สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายมดสุขุสุขคนครับผมเขยอีสานพากินครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมากิน แมงกีซอนครับภาษาไทยเอิ้นแมงกะชอนนะครับผม แมงกีซอนขั่วครับอืมอืมแซ่บอืมกินกับข้าวเหนียวครับ มาแซ่บๆน้ำเขยอีสานเลยครับก่อนที่แซ่บก็จังไดฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจเขยอีสานได้เด้อครับพี่น้องครับ มาครับแซ่บน้ำกันเลยจักสิกินหยังครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยแม่บ้านเพิ่นได้แมงกะชอนมาก็เลยขั่วขั่วกินกับข้าวเหนียวเบิ่งครับอืมกินมื้อเดียวครับมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นบ่กินนำครับมื้อนี้อืมอืมแซ่บครับพี่น้องจั่งใดก็คลิปนี้ ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินเด้อครับแต่มันแซ่บอีหลีน่ะต้องลองครับอืมข้าวเหนียวใส่ติดมืออีกต่างหากอืมอืมมัน มันผมขั่วขั่วเค็ม ใส่ซอสแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยตะไคร้หั่นตะไคร้ใส่นำครับเนี่ยใบมะกรูดบ่มีครับคันมีเนี่ยสุดยอดกว่านี้หอมกว่านี้ครับอืมเขาก็ติดมือพี่น้องสมชื่ออีหลีข้าวเหนียว เหนียวอีหลี <laughs> มันทั้งมันทั้งเค็มแซ่บพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บบอกเลยว่าแซ่บครับผมอืม เพิ่นดีครับ เป็นกับแกล้มก็ได้ได้เด้อครับเนี่ย พี่น้องท่านใดที่เอาไปกินเป็นกับแกล้มก็ได้ครับ แกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะคือสิคักว่ะ ผมว่า อ่ะโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับผม กินให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ